สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะวันนี้มาพบกับคุณครูอีกนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เรื่อง การเปรียบเทียบจำนวนเราก็เรียนกันไปแล้วนะคะ ทบทวนกันพอประมาณแล้วนะวันนี้เราก็ขึ้นเรื่องใหม่นะคะ เรื่องจำนวนคู่และจำนวนคี่นะคะ ครูในการสอนของครูนะคะครูเนี่ยทำคลิปไม่ชำนาญนะคะ ต้องให้ลูกเนี่ยช่วยทำให้ แล้วก็ครูก็ยังขอขอบคุณ สื่อจาก DLTV เช่นเคยนะคะ ที่ครูได้ใช้สอนนักเรียนเพื่อจะได้เนื้อหาในครบถ้วนนะคะ เรื่องจำนวนคู่และจำนวนคี่นะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของวันนี้ก็คือเมื่อจบบทเรียนนี้นะคะ นักเรียนสามารถบอกได้ว่าจำนวนใดเป็นจำนวนคู่และจำนวนใดเป็นจำนวนคี่นะคะ ข้อที่2นักเรียนสามารถให้เหตุผล ข้อที่3นักเรียนสามารถสื่อสารและสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์ได้นะคะ อ้าวทีนี้นักเรียนเรามาดูตรงนี้นะคะ เรามาดูตรงนี้นักเรียนเห็นถุงเท้าไหมคะ นักเรียนเห็นถุงเท้าไหมคะ เห็นถุงเท้าใช่ไหมคะครูถามนักเรียนว่า มีถุงเท้ากี่ข้างคะ มีถุงเท้าทั้งหมด2ข้างใช่ไหมคะ แล้วมีถุงเท้ากี่คู่คะ มีถุงเท้าทั้งหมดกี่คู่คะ1คู่ ต่อไปนะคะ นักเรียนเห็นอะไรคะเห็นรองเท้าใช่ไหม มีรองเท้า กี่ข้างคะ1 2มีรองเท้า2ข้าง แล้วมีรองเท้ากี่คู่ล่ะคะ มีรองเท้า1คู่ใช่ไหมคะ ต่อไป นักเรียนเห็นอะไรคะ ถุงมือ มีถุงมือกี่ข้างอีกคะ มีถุงมือ2ข้างแล้วมีถุงมือกี่คู่คะ มีถุงมือกี่คู่คะมีถุงมือ1คู่ ต่อไปนะคะอะไรคะตะเกียบ เราไว้กินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะ นักเรียนเรามีตะเกียบกี่อันคะ เรามีตะเกียบกี่อันคะมีตะเกียบ2อัน แล้วมีตะเกียบกี่คู่คะ มีตะเกียบ1คู่ สรุปว่า1คู่เนี่ยจะมีของกี่ชิ้นคะ1คู่เนี่ยจะมีของ2ชิ้นใช่ไหมคะ2ชิ้น ถ้า2ชิ้นก็เป็นเท่าไหร่คะเป็น1คู่ ทีนี้เรามารู้จักจำนวนนะคะ ว่าจำนวนไม้ไอติมแต่ละจำนวนเนี่ยเมื่อจับคู่กันแล้วเนี่ยจับได้ พอดีหรือไม่พอดีนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มีไม้ไอติมมีไม้ไอศครีมนะคะมีไม้ไอศครีมกี่อันคะ2อันจับคู่ได้ไหม มีไม้ไอศครีม2อันจับคู่ได้ไหมคะ จับคู่ได้ใช่ไหม จับคู่ได้พอดี เพราะฉะนั้น2เนี่ยเป็นจำนวน2เป็นจำนวนคู่ ทีนี้มีไม้ไอติมกี่คู่คะมีไม้ไอติมกี่อันคะ1 2 3 3อันเดี๋ยวเรามาลองจับคู่สิคะ คู่หนึ่งมี2ใช่ไหม1จับคู่แล้ว ได้พอดีไหมคะ จับคู่แล้วได้ไม่พอดีใช่ไหมเพราะฉะนั้น3เนี่ยเป็นจำนวนคี่ นะคะมาดูอันต่อไปอีก มีไม้ไอศกรีมกี่อันคะ4อันไหนเราลองมาจับคู่สิคะนี่1คู่2คู่แสดงว่าไม้ไอศกรีม4อันจับคู่ได้พอดีไหมคะจับคู่ได้พอดี แสดงว่า4เนี่ยเป็นจำนวนคู่ นะคะต่อไป มีไม้ไอศกรีมกี่อันคะ5อันเดี๋ยวเราลองมาจับคู่ดูว่าจับได้ไหมคะจับได้พอดีไหม1คู่เนี่ยมีกี่อันคะ2อัน1คู่2คู่ เพราะยังเหลือกี่อันคะเหลือ1อันแสดงว่า5เนี่ยจับคู่ได้เป็นยังไงคะไม่พอดีแสดงว่า5เนี่ยเป็นจำนวนคี่ ต่อไป มีไม้ไอศกรีม6อันนะคะเดี๋ยวเรามาจับคู่กัน1คู่2คู่3คู่แสดงว่าไม้ไอศกรีม6อันเนี่ยจับคู่ได้ พอดีแสดงว่า6เป็นจำนวนคู่ นะคะต่อไปไม้ไอศกรีม7อันเดี๋ยวเรามาจับคู่กันนะคะ1คู่2คู่3คู่ยังเหลืออีก1อันแสดงว่า7เนี่ยจับคู่ได้ไม่พอดีเพราะฉะนั้น7เป็นจำนวนคี่ ต่อไปนะคะ มีไม้ไอศกรีม8อัน เดี๋ยวเรามาจับคู่กันอีก1คู่2คู่3คู่4คู่ แสดงว่า8เนี่ยจับคู่ได้ จับคู่ได้พอดีไหมคะจับคู่ได้พอดีเพราะฉะนั้น8เป็นจำนวนคู่ ต่อไปนะคะ9เดี๋ยวเรามาจับคู่กันนะคะ1คู่2คู่3คู่4คู่เป็นไงคะจับได้พอดีไหม จับได้ไหม จับได้ไหม พอดีแสดงว่า9เป็นจำนวนอะไรคะ จำนวนคี่ ต่อไป10มีไม้ไอศกรีม10อันเดี๋ยวเรามาจับคู่กันนะคะ1คู่2คู่3คู่4คู่5คู่ แสดงว่า ไม้ไอศกรีม10อันจับคู่ได้พอดีไหมคะจับคู่ได้พอดี10เป็นจำนวนอะไรคะเพราะฉะนั้น10เป็นจำนวน คู่ จากที่ ครูให้นักเรียนทำเมื่อตะกี้ทีนี้ครูจะถามนักเรียนว่าไม้ไอศกรีม1อัน จับคู่ได้หรือไม่ จับคู่ได้ไหมคะไม้ไอศกรีม1อัน เดี๋ยวครูวาดก็ได้ มีไม้ไอศกรีม1อัน จับคู่ได้ไหมคะ ไม้ไอศกรีม1อันจับคู่ไม่ได้หรือจับกันแล้วไม่ได้พอดีเพราะฉะนั้น1เป็นจำนวน1เป็นจำนวนคี่นะคะ ทีนี้มา จากที่เมื่อตะกี้ที่เราช่วยตอบคำถามครูนะคะเรามาจำนวนไม้ไอศกรีมใดบ้างที่เมื่อจับคู่แล้ว จับคู่ได้พอดีมีอะไรบ้างคะเมื่อตะกี้ มี2อะไรอีกคะ4อะไรอีกคะ6ที่จับคู่ได้พอดีมีอะไรอีกคะลูก8แล้วก็อะไรคะ แล้วก็10นี่คือจำนวนที่ จับคู่ได้พอดีนะคะแสดงว่า2แสดงว่า2 4 6 8 10เป็นจำนวน คู่ นะคะต่อไป จำนวนไม้ไอศกรีมใดบ้างที่เมื่อจับคู่แล้วจับคู่ได้ไม่พอดีเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ จำนวนที่1คืออะไรคะ1ต่อไปคืออะไรอีก3ต่อไปคืออะไรอีกคะ5 ต่อไปล่ะคะ นักเรียนนึกนะเมื่อตะกี้7จำนวนต่อไปคืออะไรคะ แล้วก็9แสดงว่า1 3 5 7 9เนี่ยจับคู่แล้วได้ไม่พอดีแสดงว่า1 3 5 7 9เป็นจำนวนอะไรคะ เป็นจำนวนคี่ นะคะทีนี้จากกิจกรรมนะคะกิจกรรม กิจกรรมเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเพื่อความรวดเร็วเนี่ยครูก็ขีดไม้นักเรียนแล้ว11นะคะเมื่อตะกี้11เนี่ย จับคู่กันแล้ว จับคู่กันแล้วจับได้ไหมเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวครูวาด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11นะคะ เดี๋ยวเรามาจับลองจับคู่ดูซิ1คู่2คู่3คู่4คู่5คู่เอา จับเพราะฉะนั้นเหลือ1อันแสดงว่า11เนี่ยจับคู่ได้ไม่พอดีแสดงว่า11เป็นจำนวนคี่ต่อไปนะคะ12เดี๋ยวเรามาจับคู่กัน1คู่2คู่3คู่4คู่5คู่6คู่แสดงว่า12เนี่ยจับคู่ได้พอดีไหมคะ จับคู่ได้พอดี ในเมื่อจับคู่ได้พอดีแสดงว่า12เป็นจำนวนคู่ ต่อไป13นะคะครูจะไปแบบเร็วๆนะคะเดี๋ยวคลิปมันยาวเกิน1คู่2คู่3คู่4คู่5คู่6คู่จับแล้วยังเหลืออีก1แสดงว่า13เนี่ยจับคู่ได้ไม่พอดีแสดงว่า13เป็นจำนวนคี่ เอา14ละคะจับ1คู่2คู่3คู่4คู่5คู่6คู่7คู่แสดงว่า14เนี่ยจับคู่ได้เป็นยังไงคะพอดีเมื่อจับคู่ได้พอดีก็เป็นจำนวนคู่ ต่อไป15 1คู่2คู่3คู่4คู่5คู่6คู่7คู่เหลืออีก1แสดงว่า15เนี่ยจับคู่ได้ไม่พอดี15ก็เป็นจำนวน คี่ พอจะเข้าใจนะคะ ต่อไป16 1คู่2คู่3คู่4คู่5คู่6คู่7คู่8คู่16จับคู่ได้พอดี แสดงว่า16คือจำนวนอะไรคะ จำนวนคู่นักเรียนคิดตามครูไปด้วยนะคะอ้าวจำนวนต่อไป17 1คู่2คู่3คู่4คู่5คู่6คู่7คู่8คู่เหลืออยู่เท่าไหร่คะเหลืออยู่1แสดงว่า17เนี่ยจับคู่ได้เป็นยังไงคะไม่พอดีเมื่อจับคู่ได้ไม่พอดี17ก็เป็นจำนวนอะไรเอ่ยจำนวนคี่ ต่อไปนะคะ18 1คู่2คู่3คู่4คู่5คู่6คู่7คู่8คู่9คู่ แสดงว่า18เนี่ยเป็นยังไงจับคู่ได้พอดีเพราะฉะนั้นเมื่อจับคู่ได้พอดี18ก็เป็นจำนวนคู่ เอา19 1คู่2คู่3คู่4คู่5คู่6คู่7คู่8คู่9คู่เหลืออยู่อีก1แสดงว่า19เนี่ยจับคู่ได้ไม่พอดีในเมื่อจับคู่ได้ไม่พอดีก็เป็นจำนวนอะไรคะจำนวนคี่ เอาสุดท้าย20นะคะ1คู่2 3 4 5 6คู่7คู่8คู่9คู่10คู่ จับได้เป็นยังไงจับได้พอดี20เนี่ยจับคู่ได้พอดีแสดงว่า20เป็นจำนวน คู่ จากที่ เราทำแบบฝึกกันนะคะเพราะฉะนั้น จาก1ถึง20จำนวนใดบ้างที่เป็นจำนวนคี่เมื่อกี้จำนวนคี่คือจำนวนที่จับคู่แล้วจับคู่ไม่ได้พอดีใช่ไหมคะมีอะไรคะมี1มี3มี5มี7มี9มี11 13 15 18แล้วก็19ซึ่งจำนวนเหล่านี้เป็นจำนวนอะไรคะ เป็นจำนวนคี่ ต่อไปเพราะเหตุใดคะถึงเป็นจำนวนคี่เพราะว่าจับคู่กันแล้ว จับกันไม่ได้พอดี ต่อไป1ถึง20จำนวนใดที่เป็นจำนวนคู่บ้างเมื่อกี้ มี2 4 6 8 10 12 14 16 18 20จำนวนเหล่านี้เป็นจำนวนคู่เพราะว่าอะไรคะจับคู่แล้วได้พอดีไม่เหลือนะคะ เอาทีนี้นักเรียนจำเลยนะคะนี่คือหลักการจำนวนที่มีหลักหน่วยจำนวนที่มีหลักหน่วยนะคะคือตัวหลังสุดท้ายสุด เป็นอะไรบ้างเป็น2เป็น0เป็น2เป็น4เป็น6เป็น8จำนวนที่มีหลักหน่วยเป็น2 4 0 2 4 6 8เป็นจำนวนคู่ นะคะแสดงว่าถ้านักเรียนไปเห็นตรงไหนสมมุตินักเรียนไปเห็น30 30หลักหน่วยเป็นอะไรคะเป็น0หลักหน่วยเป็น0หลักหน่วยเป็น0แสดงว่า30ก็เป็นจำนวนอะไรคะเป็นจำนวนคู่นะคะ ต่อไป จำนวนที่มีหลักหน่วยเป็น1 3 5 7 9จะเป็นจำนวนคี่ สมมุตินักเรียนไปเจอจำนวนสมมุติ33เดี๋ยวเอาสักสมมุตินักเรียนไปเจอจำนวน35เขาบอกว่าจำนวนที่มีหลักหน่วยเป็น1 3 5 7 9แสดงว่า35หลักหน่วยคืออะไรคะคือ5แสดงว่า35เป็นจำนวนอะไรคะ จำนวนคี่ นักเรียนพอเข้าใจไหมคะ จำนวนคี่คืออะไรคือจำนวนที่จับคู่กันแล้วเป็นยังไงคะ จับกันไม่ได้พอดีเหลืออยู่นะคะส่วนจำนวนคู่คือจำนวนที่เราจับคู่กันแล้วเป็นยังไงคะ จับได้พอดีนะคะถ้าสมมุตินักเรียนยังไม่เข้าใจนักเรียนค่อยกลับไปดูย้อนคลิปของครูนะคะ อ้าวสรุปอีกหนึ่งครั้ง สรุปอีกหนึ่งครั้งก็คือ จำนวนที่มีหลักหน่วยเป็น0 2 4 6 8เป็นจำนวนคู่จำนวนที่มีหลักเป็น1 3 5 7 9เป็นจำนวนคี่นะคะไปก่อนนะคะไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย